ผู้ชมท่านนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ แผนที่แมป Minecraft อ่ะนะฮะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือกระดาษ โต๊ะคราฟ ที่ตีเหล็กเข็มทิศนะแค่นี้ ก่อนอื่นเข้าไปที่โต๊ะคราฟนะโต๊ะคราฟ แล้วทำกระดาษ ทั้งเก้าช่องพันนี้นะแล้วก็คราฟมาให้เป็นสีทองอ่ะนะฮะ แล้วเราก็เอากระดาษสีทอง ที่เราคราฟไว้มานะฮะ นี่ เฮ้ย แล้วเราก็กดตรงนี้นะที่เป็นตัว C อ่ะ เฮ้ยกดยังอ่ะ ถ้ากดแล้วก็ ถ้ากดแล้วก็มาที่ตีเหล็กนะแล้วก็เอาอันที่เป็นแผนที่สีทองที่เรากดไว้อ่ะนะฮะ แล้วก็เอาเข็มทิศมา แล้วก็ตีนี่ แล้วเราก็จะได้แผนที่แบบนี้นะฮะ ไม่ใช่เป็นบั๊กอะไรหรอกนะที่สีเขียวแบบนี้เพราะทั้งแมปมันมีแต่หญ้านะฮะ แล้วก็ที่เป็นจุดพันนี้ก็คือการทดลองของผมนะ ก็เป็นแบบง่ายๆนะฮะ เราเดินไปหน่อย ไม่มีอะไรเลยนะ แผนที่ช่างกว้างใหญ่นักนะ เราจะมาทบทวนอีกที นะฮะ ก่อนอื่นเอากระดาษมา โอเค กระดาษมานะฮะ แล้วก็โต๊ะคราฟ แล้วก็คราฟมาหนึ่งอัน แล้วเอากระดาษมาปุ๊บกดที่หน้าจอครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่ตีเหล็ก แล้วก็ วางกระดาษ แล้วก็เข็มทิศเอาไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย โอเคแล้วกดที่ตัว C นะ แล้วก็จะเป็นแผนที่แบบนี้นะ แต่ว่าไงมันไม่มีตัวเราอะนะ เราก็จะต้องไปที่ตีเหล็ก แล้วก็เอากระดาษมา เข็มทิศ แล้วเราก็จะได้ แผนที่มาแล้วนะ นี่เห็นไหมฮะมันจะมีตัวเราอะเนี่ยสีขาวอันใหญ่ๆ นะฮะก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อนดูด้วยนะบ๊ายบายครับ